มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราคาน้ำมันพรุ่งนี้นะคะ เบนซิน ลง ดีเซลขึ้นอีก หนึ่ง บาทค่ะ เมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีรายงานว่าในเพจ พี ที ที Station แจ้งการปรับราคาน้ำมัน โดยมีการปรับราคาน้ำมันระบุว่า โปรดทราบพรุ่งนี้มีการปรับราคาน้ำมันทุกชนิด โดยน้ำมันในกลุ่มเบนซินปรับลดลง หกสิบ สตางค์ต่อลิตร และน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์ อี แปดห้า ปรับลดลง สี่สิบ สตางค์ต่อลิตรนะคะ พรุ่งนี้เช้านะคะ ชาวเบนซินรีบเลี้ยวรถมาเติมน้ำมันที่ พี ที ที Station กันเลยค่ะ ส่วนน้ำมันในกลุ่มดีเซลมีการปรับขึ้นราคา หนึ่ง บาทต่อลิตรนะคะ เย็นนี้เพื่อนๆชาวดีเซลรีบเลี้ยวมาเติมน้ำมันที่ พี ที ที Station กันเลยนะคะ มีผลวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาเป็นต้นไป ราคาที่ประกาศเป็นราคาขายปลีกในกรุงเทพมหานคร ที่ยังไม่รวมภาษีบำรุงท้องถิ่นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ